ส่งงานครับ Jazz GE นะฮะ คันนี้ remap นะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ คันนี้หัวฉีดไม่ตรงด้วยนะครับ ล้อ 15 แล้วก็มีท่อใบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะฮะ คันนี้เป็นหัวฉีด Jazz GD นะครับ ส่งงานครับ Jazz GE นะฮะ คันนี้โปร 5,000 นะฮะ จูนน้ำมัน E20 นะครับ พอดีที่ถ่ายประจำมีงาน ดักเก็บเงินค่าจอด <laughs> อ่ะ มา ก็คันนี้ล้อ 15 นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิ่งยังไงนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ มา speed test เลยแล้วกัน น้ำมัน E20 หัวฉีดเดิมนะฮะ โอเค ส่งงานครับ